เอาละครับ หลังจากผมฟาร์มแป๊บหนึ่งเนาะ แต่ของที่ใช้ฟาร์มเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่นอน เนี่ย ท่อเหล็ก 10 ท่อ เหลือแค่นี้ แล้วก็ต้องลำบากใช้ปืนลูกซองนะ ระหว่างนั้นผมเอาปืนพกมา2 M16 มา2นะครับ ไม่ง่ายนะ ผมว่าอย่าฟาร์มเลยครับ เน้นแต่สถานที่ที่ผมบอกก่อนหน้าคลิปโน้นนะ ที่เป็นคลิปสั้น ไม่งั้นคุณเปลืองมากๆแน่นอน ทีนี้ก็ เหลือตกแต่งบ้านของคนครัวเนาะ ซึ่งมันต้องใช้เยอะครับ ผมไปลองฟาร์มแล้ว ส่วนใหญ่ drop ดีที่สุด ผมยกให้หินเหลืองนะ เพราะมันมีทั้งไฟหลากสีแล้วก็สีแดง drop ง่ายที่สุด แล้วก็ เท่าที่ผมสังเกตนะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าใช้ปืนเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ drop ดีครับ คือเข้าทุกรอบ drop ทุกรอบ แต่ถ้าเป็นพวกอาวุธประชิดทั่วไป บางรอบไม่ drop นะ โอ้ เลเวล 18 เลยอะ เดี๋ยวผมว่าวันนี้ผมคงจะได้แน่นอน ไอ้อันเนี้ยผู้ถูกขับไล่อะ เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันครับ รอมันดีเวลาก่อนเนาะ เอาละครับ หลังจากที่ผมฟาร์มนะครับ แล้วก็เล่นตรงที่มันรีเวลานะ สถานที่เยือกแข็ง ก่อนหน้านั้นผมก็ตกแต่ง ห้องของนักล่าไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นของห้องคนครัวนะครับ นี่ได้พอดีเลย ได้แต้มด้วย เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ นี่ ผู้รอดชีวิตสังเกตดูให้ดีนะ บนหิมะบางจุดตรงไหนที่แบบว่าหิมะหนา มันจะขึ้นเป็นเส้นเลย เนี่ยแบบนี้ ผมว่าเกมทำมาดีนะ เนี่ยเป็นรอยเท้าให้เห็นเลย โอเคครับ 21 โอ้ รอพี่หน่อยนะน้องรถไวเลอร์ โมเดลคนพเนจร รับมาก่อนครับ ได้แล้วชุด โอเคครับเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดแป๊บ อาจจะเอ <laughs> เสร็จแล้วครับเนี่ย สวยอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำบ้าน หลังที่4ผมขอเช็คเส้นทางแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10ท่อเองครับ ผมจะเดินเส้นทางด้านบนก่อนนะ2 3 4 5 6 7 8 9ต่อ โอ้ แย่แล้วสิอย่างนี้ แย่แล้วครับ โอเค ผิดแล้วนะอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าได้คืนไหมนะ ตอนนี้มีอยู่7นะ แย่แย่อย่างนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาไปไหนแล้ววะ อ้าวทำไมเอาคืนไม่ได้ด้วย สวยแล้วนะครับ โอเค ดำเนินการไม่ได้ด้วยนะ ถอนท่อคืน โอเคเห็นแล้วนะ ท่อนะครับจะมาตันอยู่ที่บ้านนักล่านะ ดังนั้นการเดินท่อ2เส้นทางครับ โอเค แย่เลยครับแย่เลย หรือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห อีก9ท่อ แต่ผมมีแค่7เอง แย่ครับ แย่ครับ อย่างนี้ ขี้เกียจพิสูจน์แล้วอะ ถ้าเอาเป็น9ท่อไปทางโน้นใช่ไหม กับ อ๋อ อันนี้มาตรงข้อตรงนี้ ตรงนี้ก็เข้าข้อตรงนี้ เข้าข้อตรงนี้ มันเหมือนกับว่าเราต้องอ้อมมาด้านนี้ นี่ เนี่ย ด้านนี้ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม คือเลี้ยวมา แต่ว่าท่อมันเข้าไม่ได้ไง เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย อ่ะ อ๋อ เรียบร้อยเลยนะ <laughs> นั่งบ่น นั่งพูด โอ้โห เป็นไง โชว์โง่เข้าไปอีก <laughs> เอาโอเคครับ ไปต่อกันนะ สรุปว่าต่อได้นะ ต่อได้ลากยาวลงมาได้ครับ <laughs> อย่าถือผมนะ ผมคนแก่แล้ว <laughs> คนนี้เป็นช่างยนต์นะครับ ไม่จัดฉาก ไม่เอาฮะ <laughs> ผมพลาดจริงๆครับเมื่อกี้ ช่างเอาอะไรอะ เราเจอโรงงานบางอย่างอยู่ใกล้ๆ น่าจะมีของใช้ประโยชน์ได้อยู่ไม่น้อยทีเดียว ไปดูกันเถอะ เราก็ไปที่ช่าง เดี๋ยวคลิปมันยาว ฉันไปที่นั่นคนเดียวไม่ได้หรอก ตามฉันมา ก็ไปดีครับ ผมรอช่างอยู่ ผมเขินอยู่รู้ไหมเนี่ย <laughs> เร็วครับ ออกจากตรงนี้ ผมมายืนอะไรอยู่ที่นี่เลยครับ โอ้ ที่นี่ดูคุ้นๆ เหมือนกับโรงงานที่ฉันเห็นที่ชานเมืองที่ดินรกร้างว่างเปล่าเลย ช่างยนต์น่าจะรอฉันอยู่ที่นั่นแล้ว โอเค เป็นโรงงานประหลาดนะครับ อ้าว เวรกรรมแล้ว พลังงานผมหมดด้วยสิ โอเค เดี๋ยวผมค่อยตัดออก อ่ะ โอเคครับ พลังงานพอแล้ว ไปที่โรงงานประหลาด เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามันมีอะไรข้างในครับ อ๋อ อันนี้ไง มีเสียงบางอย่างอยู่หลังประตูนะครับ ประตูไม่ยอมเปิดเพราะไม่มีพลังงาน คุณช่วยหน่อยได้ไหม อันนี้ไงที่ไอ้กิจคริสต์มาส2 ปีที่แล้วไหมอะ ที่มันมีบอสหุ่นยนต์อะ บอสไฟฟ้า โอ้ยอย่างนี้ง่ายครับ แต่มันมายากตรงไหนรู้ไหม ผมไม่ได้เอาขวานมา ข้างในมันมีอะไรอะ โอเคครับ มีตัวออกมาไหม มีตัวออกมาไหม ไม่มี ผมว่าผมมั่นใจนะ หลังจากผมเปิดเครื่องอะ มันจะต้องมีตัวออกมาแน่นอน ทำไมผมถึงรู้อ่ะ ก็เพราะฤดูกาลก่อนหน้านั้นมันมีแบบนั้นไง ขอเปลี่ยนเป็น ปืนนี้ โอเค นั่นไง อ๋อ โอเค ใช้ปืนบ้างดีกว่าเนาะ เนี่ย ถ้าในอดีตจะมีปรสิตมาตามทางพวกนี้ คริสต์มาสนี้ง่ายนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะเลยครับ เปลี่ยนอาวุธแป๊บนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม โอเค มาคุยกับนายช่างกันต่อนะครับ มีพลังงานแล้ว แต่เราต้องกรอกรหัสผ่านบางอย่าง หารหัสผ่าน ก็น่าจะเป็นซอมบี้คู่นี้เนาะ กี่ตัวเนี่ย อ้าว โอเค มันไปได้หมดนะ พวกซ้าย พวกขวาอะไรพวกนี้ นี่พวกห้องพวกนี้ เปิดไหม ไปตามเนื้อเรื่องก่อนดีกว่า <laughs> ในนี้ก็มีเห็นไหม เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันก่อนนะ โอ้ โอ้แย่อย่างนี้ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว เจอปืนนี้เข้าไป หลับสนิทสิทธิ์หามลงเลยนะ เวนดิโก้ <laughs> เตรียมปืนมาด้วยนะ เนี่ย ฤดูกาลก่อนโน้นนะมันจะมีตัวไต่เพดานด้วย หลอนเหมือนกันนะบางอย่างอะ ผมก็ถือว่าเล่าให้ฟังนะไอ้นี่อะไร1 2 3 4 5โอเค คุยกับช่างยนต์ครับ นี่นะเครื่องร้อนคลิปหลุดนี่จบเลยนะ มองดูรอบๆ โอเคคุณให้ผมเข้าไปข้างในอีกแล้ว เตรียมปืนครับ ใจเย็นๆไว้ด้วย บอสไฟฟ้าแน่นอน นั่นไงผมว่าแล้ว โอ๊ย สวยแล้ว อ๋อ อุ๊ยง่ายจัง แต่ไม่รู้นะว่า เดี๋ยว ปั๊มเลือดก่อน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ จะจนใจเอง จะห้อยตรงเตงนะครับเหมือนลังต่อแต่นั่นไง อ๋อ จังหวะที่เขาชาร์จพลังยิงไม่ได้นะ อ๋อ เดี๋ยวมันมีสวิตช์ไฟอะ เวรกรรม มาครั้งแรกเนาะใครจะไปรู้อ่ะจริงไหม เดี๋ยวเราก็ ล่อเขาอะ ให้อยู่บริเวณตรงนี้ นี่ โอ๊ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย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  อือหือ แจกทาน มาครั้งแรกก็โชว์กากเลยนะ <laughs> แต่บอสไม่ยากนะครับไม่เหมือนฤดูกาลก่อนหน้านั้น น่าจะ2ฤดูกาลที่แล้วนะ กลับไปที่ฟาร์มฮิตเรนริกนะครับ นี่ระวังด้วยเจ้านั่นเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งวิศวกรรมนะ ฉันจะเอาเจ้านี่กลับไปด้วยเจอกันที่ฟาร์มล่ะ โอเค น่าจะจบแล้วนะ ห้องนี้คืออะไรทำไมไม่เปิดอ่ะ หรือว่าเล่นไปแล้ว ตรงนี้เอาแล้ว ก็เหลือห้องนี้เนาะ มาก็เอาไว้หมดครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลย นี่ถ้าเกมเป็นตัวฉบับเต็มเนาะ แล้วก็มีของมีอะไรให้เราเยอะๆ ผมว่าสนุกนะเกมนี้ คือแบบให้ผู้เล่นชวนเพื่อนมาเล่นอย่างนี้ ไม่เปิดนะ อาจจะนะครับ ฟังนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมชวนดูเนาะ อาจจะเป็นระดับที่2อ่ะ ลืมตรงนี้เลย มันจะเปิดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ผมบอกให้กิจกรรมคริสต์มาสมันจะเป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นรีบทำบ้านก่อนนะ อย่ามัวแต่ยัดของเอาของตามเลเวลอ่ะ คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยตามรอบพวกนี้มันยังไม่ขึ้นมาเลย มันจะต้องมีการดึงซอมบี้ขึ้นมาเป็นชุดๆอ่ะ มีเยอะนะครับ ผมบอกให้ เกมนี้ไม่กากนะ ผมบอกให้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มอิดเรนดริกนะครับ